ตัวอาคารครับสิบเจ็ดล้านนะครับสิบเจ็ดล้าน ทางผู้ว่าการจังหวัดได้ปรับงบประมาณส่วนหนึ่งเป็นปรับพื้นฐานให้ด้านกายภาพอีกประมาณสามล้านกว่า และกระทรวงผมได้มีปรับงบประมาณปีห้าเก้าเนี่ยจัดหาครุภัณฑ์ประมาณสามล้านกว่า แล้วก็ตึกนี้ก็จะ kick off นะครับคือวางศิลาฤกษ์เนี่ย ช่วงก่อนผู้ว่าเดินทางไปรับรับผู้ว่าใหม่ที่สกลนครคือปลายเดือนนี้ครับ จะใช้เวลาก่อสร้างประมาณเก้าเดือนครับ อาคารนี้เป็นอาคารสามชั้นครับ วัตถุประสงค์คือ เป็นที่ รวมของผู้สูงอายุนะครับ ที่จะไป พบปะสังสรรค์ มีกิจกรรมของผู้สูงอายุมีดูแลด้านสุขภาพ มีห้องสมุด ห้องคาราโอเกะนะครับห้องเต้นรำต่างๆครับก็เป็นที่ที่ทำ จะเกิดขึ้นอีกวันไม่เกินหนึ่งปีข้างหน้านะครับอันนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ผมได้ ประสานกับทาง กระทรวงกระทรวง ท่องเที่ยวกีฬาครับได้ งบประมาณนะครับในปีนี้กำลังประกาศผู้รับเหมาครับคือสนามกีฬาสำหรับนักเรียนโรงเรียนปิยวิทยาลัยครับงบประมาณยี่สิบสี่ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่อยาก คือมีโอกาสครับผมผม ผมเรียนว่าในความตั้งใจถ้ามีโอกาสทำได้เนี่ยผมเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ ตอนช่วงที่เป็นผู้การแห่งชาติก็ได้ทำ อนุมัติงบประมาณทำตึกของกองบังคับการให้ครับประมาณ สามสิบหกล้านบาทครับอันนี้ก่อสร้างอยู่นะครับอาคารห้าชั้น แล้วก็แฟลตประมาณยี่สิบสองล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็น คืออยากตอบแทนบ้านเกิดนะครับไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ผมเรียนว่าผมไม่ได้การเมืองครับพอหมดหน้าที่ก็หมดนะครับแต่ว่าอยากจะทำให้กับบ้านเพราะว่า พ่อแม่ก็สั่งไว้ว่ามีอะไรก็ต้องต้องดูแลบ้านนะครับซึ่งคุณแม่ก็อายุเก้าสิบสามปีแล้วนะครับนะครับ ครับก็วันนี้คงแค่นี้ครับดีใจที่ได้มีโอกาสมาพบพี่น้องๆครับ แล้วก็ แต่ละท่านดูหน้าตาสดใสครับดูแล้วผมดูว่าอ่อนกว่าวัยทุกคนนะผมดูแล้วประมาณสักสี่สิบ ดูแล้วประมาณสักเฉลี่ยสี่สิบครับ สี่สิบครับ ผมไม่กล้าเรียกพี่นะผมก็กล้าเรียกว่าเพราะว่าเรียกน้อง ใครนะ ผมดูวันห้าสิบนิดนึง เพราะอะไรครับเพราะว่า พี่ๆน้องๆมาออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายก็บอกว่าหนักเอ่อผมเองเนี่ยเป็นตำแหน่ง ทำงานหนักมากนะครับแต่ว่าผมยึดตรงนี้มานานมากครับเพราะว่าคนเราใช้หลักห้าอ อคือหนึ่งออกกำลังกายประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมงครับ เราออกกำลังกายอย่างนี้ระบบต่างๆจะเดินหมดนะครับ แล้วก็ถ้าแอโรบิกเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะ หลั่งสารที่เรียกว่าเรียกเอนโดรฟินครับจะทำให้ คือมีความสุขนะครับแล้วก็ เป็นสารที่ชะลอความแก่ครับทำไมดูหน้าตาเหมือนอายุ สามสิบสี่สิบ ปีทั้งที่หกสิบกว่าเนี่ยก็มาตรงนี้ครับงั้น มาทุกวันนะครับที่ได้หนุ่มหนุ่มสาวขึ้นมานะครับ สองระบบเรื่องของอากาศครับเรานครพนมเป็นอากาศดีมากครับ เราต้องภาคภูมิใจว่าจังหวัดเราเป็นจังหวัด ที่ประเมินในอันดับหนึ่งที่เมืองน่าอยู่ ครับเมืองน่าอยู่สองปีซ้อนครับ แล้วก็จากยูเนสโกนี่ได้ประเมินว่าเป็น เ เมืองที่คนอารมณ์ดีที่สุดนะครับอันดับแปดของโลก นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจครับแล้วก็วันนี้ท่านผู้ว่าได้ขับเคลื่อนเรื่อง ที่คุยกันคือเป็นเมือง น่าอยู่เมืองสุขภาพเมืองการศึกษา เมืองเศรษฐกิจชายแดนครับซึ่งมียอด สินค้าผ่านแดนนะครับ ท่านผู้ว่าประมาณ เก้าหมื่น ล้านในปีนี้ครับ เก้าหมื่น ล้านในปีนี้ซึ่งสูงที่สุดในชายแดนแถบที่ส่งเขื่อนท่าไปลาวนะครับและเราจากนี้ไปที่ไป เวียดนามประมาณ สองร้อย สามร้อย กว่าเองนะครับแล้วก็ไปจีนตอนใต้ประมาณแปดร้อยกว่านะครับนั่นเป็นอะไรที่ผมว่าเป็นจุดแข็งของบ้านเมืองเราที่ต้อง สร้างให้มีความเข้มแข็งมีความเจริญและก็ลูกหลานเรานี่มีหนังสือเรียนหนังสือเก่งในอนาคตนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่ต้องภาคภูมิใจครับครับผมก็มาเสริมนะครับแล้วก็ ยินดีครับที่จะสนับสนุนทุกเรื่องที่ทำได้นะครับ ครับก็ด้วยความเต็มใจครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวออก
มาเรียงข้างข้าง ได้ถ่ายรูป
ค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนกันนะคะ เป็นแถวได้ไหมคะ ขอเป็นแถวได้ไหมคะ ออกไปด้านหลังเลยนะคะออกไปด้านหลังเลย ก็เข้าสิ ออกมาก่อนออกมาก่อน
ทางนี้นะคะขอประทานโทษค่ะ
ไปด้านหลังเลยนะคะ อันนี้เข้าแถวด้วยนะคะขอขอเข้าแถวหน่อยค่ะ
มีแถวยาวมาแบบนี้
แถว
แต่มัน
แยกกัน เอาเลยค่ะเข้าออกด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ
อยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ ตัว L พอดี ใส่ตัว L สวยเลย ไม่ป้าป้าใส่เอ็มพอดี ป้าใส่เบอร์ M พอดี ไม่ป้าใส่ลองดู ฮัลโหลฮัลโหล ค่ะ ใส่ก่อนไม่ไปไหนลูกนี่ เอ็มเอ็มเอ็ม ฮัลโหล น้อยมันใส่มาได้ เออหนูที่ตัวป้าอย่างหนูเป็นคนบ้านเรา
ค่ะเชิญ เชิญท่านรัฐมนตรีนั่งโต๊ะเลยเนาะค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็หล่อไม่ใช่ว่าท่านหล่อตอนนี้ก็หล่อไม่ไม่หล่อตอนนี้ก็หล่อ
นั่งนั่งนั่งโอเคโอเค ขนาด บอกแต่ก่อนท่านหล่อเดี๋ยวนี้ท่านก็หล่อ